การที่ทำให้วัตถุสามารถเคลื่อนที่ไปยังทิศทางที่ต้องการได้ จะต้องมีการใช้พลังงานเพื่อเอาชนะแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้น นั่นก็คือระบบขับเคลื่อน ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้รถไฟเคลื่อนที่ไปได้ ซึ่งการพิจารณาระบบขับเคลื่อนในการออกแบบ จะต้องพิจารณาจากปัจจัยต่างๆ โดยปัจจัยหลัก คือ แรงเสียดทานจากการเคลื่อนที่ของรถไฟ ซึ่งเป็นแรงทางกลศาสตร์และอากาศพลศาสตร์ ได้แก่ แรงเสียดทานระหว่างล้อและราง แรงต้านที่อากาศปะทะกับตัวรถ และแรงจากน้ำหนักของตัวรถเมื่อขึ้นทางลาด อุปกรณ์ที่ใช้ในระบบขับเคลื่อนหลักๆ มี 3 อุปกรณ์ ได้แก่ แบตเตอรี่ มีหน้าที่จ่ายพลังงานให้ระบบ โดยแบตเตอรี่ที่เลือกใช้ คือ แบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนฟอสเฟต ขนาด 48 โวลต์ 60 แอมป์อาวร์ มอเตอร์ มีหน้าที่แปลงพลังงานที่ได้รับจากแบตเตอรี่ เปลี่ยนเป็นกำลังงานในการขับเคลื่อน โดยมอเตอร์ที่เลือกใช้ คือ มอเตอร์ไฟฟ้าแบบไร้แปรงถ่าน รุ่น BLT 800 ขนาด 800 วัตต์ ระบบทดกำลัง ประกอบด้วยเฟืองและโซ่ มีหน้าที่ลดหรือเพิ่มกำลังที่จะส่งถ่ายจากมอเตอร์ไปยังเพลา โดยเลือกใช้อัตราทด 2:1 ใช้เฟืองไทป์เอเบอร์ 50 และโซ่เบอร์ 50 ระหว่างมอเตอร์และเฟืองขับ เชื่อมด้วยเพลาเล็กที่ยึดด้วยประกับเพลา ป้องกันการเยื้องศูนย์และดูดซับการสั่นสะเทือนที่ส่งผ่านจากมอเตอร์ไปยังเพลา ซึ่งจะส่งผลต่อระบบทดกำลังและล้อ ในที่นี้เป็นการขับเคลื่อนโดยวิธีการส่งกำลังจากแบตเตอรี่ไปที่มอเตอร์ ให้ส่งแรงบิดผ่านชุดเฟืองโซ่ส่งกำลังที่ติดอยู่กับเพลาที่เชื่อมกับล้อ เพื่อเป็นแรงผลักดันให้รถไฟเคลื่อนที่ โดยเฟืองจะขับเพลาหน้าและหลังในด้านที่ต่างกันเพื่อความสมดุล